ฮัลโหลสบายดีทุกคนเ,คเพื่อนชาว o u t u b e ม,มื่อวนี้่อยมีอ่าอ่าคิดที่มันเป็นแสงกลางคืนเนาะทางเนเพื่อนบ้านเหมือนกันคือสิเห็นนะทางไทยทางยังก็เห็นเนาะทางลาวก็เห็นมันเป็นแสงคือหลายคนมันก็คือแสงผีพุ่มเต้เกิหรือมีอย่างนี้เนาะบางคนก็อ่าว่ามันเป็นแสงของยาน อวกาศของ UFO เนาะเออยาน UFO ของเอเลี่ยนเนาะของนุษยต่างดาวอ่าซึ่งมันแม่นอย่างกันแทกอะเขาไปเบิ้งนำกันเนาะหลายคนคือเห็นเนาะในาะอกไปทางท้องฟ้ากลางคืนกลางคืนเนี่ยเนาะกลางคืนมื่อวันที่เสหะเสหภนี่แหละเขากระเบนใจเนาะรู้หรือว่ามันคืนคืนว่านนี่แหละประมาณนี้เนาะนี่เนาะมันมันเป็นลำแสงอย่างกันแท้นะพวกพวกเจ้าก็ให้ให้เบิ้งกันเขาเองเนาะ อาจจะเป็นยานบ่อยาน,นอาวกาศที่ว่าพี่ปล่อยว่าคือสุดก่อนหนะ่เนาะหรือมันเป็นแสงของของเอียงกันแท้หรือว่าดาวหางบอ่อมนก็ให้พิจารณากันเอาเองแั้นมันก็คอยเฟดหายไปเนี่ยมันเฟดหายไปมันก็เป็นเล่าแสงไม่ใช่แหละตะตแรกมนาะเลี้ยวขึ้นไปทางบนท้องฟ้านะประมาณช่วงตอนกลางคืนนี่แหละ กระเบิ้งเอาเนาะมันมันลำแสงของอย่างนั้นแต่ถ้าค่อยเบิ้งนี่มันจะคือดาวหางเนาะเขาสันนิษฐานดิมันค่อยเฟดหายไปได้และเมื่อไงกะว่าดาวหางเนี่ยคือสปูแม่นยานอวกาศหรือว่าพล่อยยานอย่างจักนอย่างก็สุดก่อนเบิ้งคลิปแล้วก็คือเก่าแหละโปรดใช้วิตกรญญาห่างในการทับชมกันเอาเองว่ามันคืออีหยังกันแท้เนาะเพราะว่าข่อยกับผู้พูดมันเป็นอย่างนะตัดสินใจกันเอาเอง เบื้งเาเองว่ามันเป็นอย่างมันเป็นแสงของดาวตกบดาวหางบเป็นแสงของยานอาวกาศเป,เป็นแสงของขัดปล่อยยานของประเทศใดบ่คอยกระบอนเน่ใจเนะาะโปรดใสสลิปยานในการสับชมกันเอาเองคือเก่าอะไรอาจจะเป็นยานของยูเอโอมันของเอเลี่ยนมาบุกโลกอะว่าไม่ได้นะเพราะว่าเขา,าเขาว่าว่าปีหนาเนี่ยมันจะมา บุกโลกเนาะเตรียมตัวไว้เฮาเหตุนสงครามกับมัน <c oughs> <c oughs> ไปแล้วกูไปแล้วสมองสมองเ <c oughs> ปเติร์นปไปสูบซ่ามาหลายอะไรเหตุอดเอเอลี่ยนเนาะเนียโอเคเอาเจอกันใคกิมนาบ๊ายบาย